ศูนย์ปฏิบัติการ Security Operation Center ของเรา พร้อมที่จะเฝ้าระวังภัยคุกคามระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เรามีระบบบริหารจัดการความปลอดภัยขั้นสูงสุด ที่คอยปกป้องคุณอย่างเต็มที่ และได้รับมาตรฐานสากล ISO 27001 แห่งแรกของประเทศไทย ภารกิจหลักของเราคือการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยคุกคามที่บุกรุกระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยทีมงานด้านความปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศมืออาชีพ คอยดูแลและให้คำปรึกษาดำเนินการแก้ไข เพื่อสนองตอบต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างเป็นระบบ
ทันทีที่เกิดความผิดปกติขึ้นต่อระบบไอทีภายในองค์กร ทีมงานจะทำการแจ้งเตือนให้แก่ผู้ใช้บริการได้อย่างฉับไวและมีประสิทธิภาพ
ในกรณีที่เกิดปัญหากับระบบของผู้ใช้บริการ และไม่สามารถแก้ไขผ่านศูนย์ SOC ได้ CAT cyfence ได้เพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการไปอีกขั้น ด้วยทีม CAT CSERT หรือ CAT Computer Security Information Response Team ที่พร้อมปฏิบัติงานและเข้าช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง
ด้วยทีมงานมืออาชีพทางด้านการรักษาความปลอดภัย เทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งปฏิบัติงานภายในศูนย์ปฏิบัติการ SOC จะคอยดูแลและเฝ้าระวังทุกๆภัยคุกคาม ที่อาจจะเกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง มุ่งหวังให้ธุรกิจของคุณสามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความมั่นใจและปลอดภัยในข้อมูลสำคัญขององค์กร อันจะทำให้องค์กรสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จในโลกธุรกิจได้อย่างมั่นคง CAT cyfence พร้อมปกป้อง เคียงข้าง ทุกพื้นที่บนโลกไซเบอร์ของคุณ